แม่พี่มันอ่ะ
บ่าวเพชรไปซื้ออัน เครื่องในมาจำจุไป
อยู่ใส่
อยู่ใส่
ไปตลาดไป
มีบ่ ไปก็ไปเรื่อยๆแล้วกินนี่ก่อน
อยู่ใส่
อยู่ตลาดนี่แหละ
มันจะทุ่มแล้วเอาวัด
ก็มาห้วนเขาปิดแล้วใจจะว่าจะพาเขาไปอันโรงขาเนื้ออยู่ใส่
แล้วมื้อยังมื้อเช้าไปบ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเว้ยสองครอบครัวจัดหยังครับวันนี้
ปาร์ตี้หมูกระทะจ้า
เบ้อ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน
เอา เนี่ยมาหน้ากันได
ปาร์ตี้หมูกระทะ ขอสิย่างให้เด็กๆ
มูพี่น้อง บนต่อไฟอย่างนี้พี่น้องดังกองไฟแดงจานพันป่ะนะ เออเอาเบิ้ง
พอกับบุฮูจักคนหนึ่งฮอตแบกพอกับป้า เจ้า
เออเอาไปนี่เอาวันแซลมอนนะแม่เนาะสีมันไหม
แม่นค่ะมาโลเดอร์มาโลเดอร์นี่
คักแต่แซ่ไหมพี่น้องมึงดู
พูด
มากินน้ำพีวันกับไอ้ส้งกับน้องมนเด้อคนน่ะ
มากินน้ำกัน 2 กิโลพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงใจไว 2 กิโล
สองครอบครัวกิน2 กิโลพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มคัก เอามันเลี้ยงพี่น้องวันนี้ เป็นไรพี่น้อง
ใช่
ไฟกาดโอ้เป็นท่านเดียงจึงคืงเลย เอาบาทเนี่ย
แยกพ่อตัวลูก
มีว่าศิลปิน
เดี๋ยว
เกี่ยส่งมาจะไม่กินเลี้ยงไม่ใช่ไรวันมาเนี่ย
อืม
ไปหาหมู เดี๋ยวกลับมา
อีดากินไหมแม่
เอาไปวันนี้เอาที่ตั้งกล้องให้นะพี่น้องวันนี้
ย่างให้ไหม
พี่มานั่งมาพี่ม่อนพี่
เ
มานั่งตรงนั้น
แม่นึงบอกว่าเอาน้ำ
อาพี่น้องโอ้เสียงกระเจ้าจูนต่ำเลย ตัว
พอแล้วนะ
เอาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำ ครอบครัว
มาค่ะพี่น้องค่ะ
ทำสาห้องวันนี้เจ้าจุดพลุป่ะ
มาแซ่บน้ำกัน
ไปบ่
เห็นบอก
อ่ะ
ทางนี้มันแจ้งดีพี่น้องได้ตั้งทางนี้ เอาแซ่บๆเอาเลยครับวันนี้
มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์มาให้แน่พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไหนบ่เห็นในกล้อง
สวัสดี
เอาวันไปทาง
งานนี้บอกให้
ครับ
นั้นเจ้าเอาไว้ย่าง
ยับมา เอา
บอก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เท้าดาวขอมาไอ้เพชรจะนั่งหัน
มานั่งนี่ก็ได้
น้องมนบอกว่าหามนั่งสันเข่า
นั่งพระตมาดนะมันจึงถนัด
หมอบลงหัวพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารัก
ไม่หมอกหรอก อ๋อโยนทำไมอ่ะ
ทุกผู้ทุกคน
แม่ก็อยากให้หนูกินอยากให้หนูกินอยู่ก็คือบอกกินคืออ้ายนะลูก
แม่ป้อน ที่ไงบ้างเพชร
อร่อยอยู่
เดี๋ยวผมถ่ายรูป ไปลงเฟซพี่น้องเบิ่ง
ก็มาจืดแท้ จืดก็จืด
น้ำซุปแม่นบ่
น้ำซุปจืด
แม่น น้ำซุปจะจืดอยู่ แต่ละยุ่ยยุ่ยค่อยนะ เอาลงให้แน่ยุ่ยยุ่ยหัน
ไม่ใจหรอ
นี่คนมักกินนั่น ก็ น้ำจิ้มเอาบ่ เอากัน
เว้ยเนี่ย
แม่เหนื่อยเรื่องยัง
นี่แล้วเนี่ย
เอาแม่ลูกนี่ของอีหลานี่ของหนูก็กินของหนู นี่มะนาวก็กินหมูกระทะนี่ มีไส้กรอกด้วย ปูอัดด้วยของหลาน
เล็กหน่อยเด้อ
เอาเลยครับพี่เอาเลย
เอาโลดแล
เจ้าเตรียม้ให้ลูกเจ้ารถ
ว คะแนนกินได้
แม่มึงบอกว่ามึงบอกเอามันหนู
เออ
เอาบ่มันหมู
ผมอีก
กินแต่ซีด
เออ ผมถ่ายรูปไปเฮ็ดมัน
เรียกกินลูก มาก็กินคือกันแซ่บยกเป้ยกเป้า
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ พระใส่อีกแม่เนื้อนำ
อืม
ปลาหมึกกรอบหาอารมณ์หาอารมณ์หมอค่ะ ย่างให้ลูกเธอกินหลายๆ
อืม ย่างนี่
เอา ตักนะแม่เอาลงดุนเลยได้ในพวกนี้นะ
นะ
เอาตักมานี่
อืม จักไปกินรถเจ้าน่ะโอ้ยควรแต่ว่า อ้าว
พ่อของข่อย
บ่ว่าแต่เบ้าหนึ่งเนี่ยเบ้าเพชรกับเฮ็ดบ่ค่อยเป็นงานเด้ถ้าเกียบก็ได้
ผักใส่ ผักน้ำหมอนค่ะ
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องเอิ้นแล้วเอิ้นอีกพี่น้องที่น่ารัก
พอแล้ววันของข่อยไว้ให้ลูกจะกินรส
อืม
กินลูกมาหน้าก็กิน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ข่อยจะกินหมูสามชั้น
เอา ตกใจหมดความสลบ
ไอ
<laughs> คือนอนจุบลงหมด
เอา
เอากินแล้วก็นอนค่ะเนาะสบุกสุขสำบาย
เออ
เอาอีก
หาใส่ได้
เอาอีก
กินนอนกินเป็นนอนไปแล้ว
ข่อยกินบ่ได้เก่งสำเด็กน้อยสองคนดอกพี่น้อง
อืม
เด็กน้อยเขาอยาก
อืม
เอ้ยเด็กน้อยกิน
อะไรล่ะ
กินลูกกินอยากกิน ลวกลูกชิ้นให้มานาหน่อยมีป่ะลูกชิ้นน่ะ
เดินลงเลย เอาลูกนะ
กิน
เนาะ ฮะ อืม
กิน อยากจะกินนะกินแต่ลูกชิ้นเห็นไหมประวัน
อืม
กินค่ะกินกินคือไอ้
เดี๋ยวกิน
มาค่ะพี่น้อง
กินวัดก้มกินว่า อะไรก้อนเงินว่า
มีอย่างอีกนี่ <laughs>
มันเนี่ยเขากินเพราะมื้ออื่นนะบ้านข้างๆเขากิน เขาบ่ได้กินเพราะว่า มันสิชนกัน
อืม น้องเพิ่นก็ จัดที่อันนั้นเนาะเฮียนเพิ่นเนาะ
นี่บอลสุกกับบอลมันใหม่ไม่จัง
น้ำจิ้มนั่งเดี๋ยวแม่
เออน้ำซุปเพิ่นใส่อันหัวละผ้ากับอะไรนี่แซ่บ
มันอยากจืด
กินน้อยๆลูก
น้องหนึ่งมันยังหูจัก
เสียดายลืมซื้อไข่มาเนาะ
ลืมยังว่าไข่ข่อยกระเบิด
ว่าเว้นมาทุบไข่ใส่แม่งเปาะเลย อืม
ป้าข่อยเราบ่มีปัญญากินได้มือซ้ายนี่ตักบ่ถนัด กินนี่น้ำจิ้ม
จงเราบ่มักปานใดดอกเนื้อย่างนี่นะ
มันคือกันแล้วกับไอ้เผ็ด
เราบ่ได้มักปานใดดอก
แล้วมักซอยเนื้อไอ้เผ็ด
เรามาพ่อเป็นพิธีสิเปิดงาน
แมน ต้องเป็นเจ้าภาพถ้าเป็นจริง
อ้าวกินไม่ได้
เจ้าภาพน้ำกันพี่น้องออกกัน
โอ้ยกินเอา
ออกกันกินปีใหม่ต้องออกกัน
ใส่ระเบียบคือบ่เฮ็ดเอามาเปิด
เออลืมเนาะ
อ่า
ต้องกินเบียร์ทั้งเทียเลยมาหัวหน้าอุ้ยงามๆพี่น้องหมดเลยเอาไว้เห็ดปกไฟ
อ๋อ ไปเอาเบียร์มาตั้งให้กิน
อยู่ใส่อะไรใหญ่
ในกระติกกันเลย ในกระลังค่ะ
อ๋อ
ฮ่าฮ่า
มากินเลย ปีใหม่เพิ่นบ่ว่า
พี่น้องมันก็จะแจ้งเนี่ยพอแจ้งเนี่ยขอโทษขออภัย
อืม
ใหม่เบิ่นเลยบ่เพิ่นนี่
เออเอาไปกินก้อนละเอียดผมมานั่งเป็นพิธีเลยน้ำสลัดเอาไปเล็กน้อยด้วย
แม่ไม่มี ขนม
ขออนุญาตด้วยพี่น้องปีใหม่
จานแม่ช่วย
อืม
แม่อันนี้เอาไว้ไหน
ตั้งไว้ข้างๆบักหลาเป็นล่ะลูก
นี่ ของแท้พี่น้องของแท้พ่อน่ะอุ้ย ต้องยกแบบ
ของบักหลาบักหลาก็ตั้งไว้ข้างๆลูกนะ
ปีใหม่ปีเฮิร์นจัดซะหน่อย กินกระป๋องเขากินขวดเจ้าของมีปัญญากินกระป๋อง
<laughs>
เขาเจ้ากินขวดกินลังเขากินกระป๋องเอานะเขา
ทำนี่กับพ่อเลยอ่ะ
ไว้กระป๋องหนึ่ง
พ่อทำที่
กระป๋องหนึ่งก็50 บาทอยู่เด้ อันเด้เช่เห็นหยังลูกมันหนาว
แม่บอกเอา
เนี่ยเอายังลูก
ถูกผัก
โอ้ยมันยังขี้ขา
บางงานนะเนี่ย เออปีใหม่
<laughs> เอารถแค่ของแท้เลยเยอะเลย
มาพี่เด้อ มาพี่มามากับแม่มา มากับแม่มา เอาพี่ลูก
ตัวดำอ่ะ
ไปที่ดินลูก ไม่ได้แต่มันมีตัวดิน
ยอด
แม่เอาตัวดำดำบอกว่า
เทเลย
อ่ะลูก
เอาเป๊ปซี่มาให้เนี่ยเป๊ปซี่มาดู
ก็หนูบอกว่าหนูกินไม่หมดตัวนี้
อืม
โอเคให้พี่อยู่
กินรสแม่จะก็ให้กินก็กิน อืมมันตาก็มันเห็นบ่นี่
มา
มันบูมหรอก
ทำนะ
โคตรดีแท้เนาะ
เอาเมียเขาปุ่นดิแม่ <laughs> บ่เล่นเดียว
เอามาจานเด็กหน่อยมันนะคะ
ควรเขาก่อน
โอ้ยกระเด็นกระโดดโคตรใจ มันบ่ทันใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็แม่นแหละ
<laughs> เออคนที่บอกให้ซะ
บ่ทันเด็กน้อยกิน
บ่ทันเด็กน้อยดอก
แม่บอกว่าอย่าเอาหมูตอนไหน
เด็กน้อยกินเก่งค่ะ ไวอะไรจังวะแป๊บเดียว
เอาลูก มันบ่มีหมูตอนน้อยเด้อลูก
มีแต่หมูตอนใหญ่
เลือกเด้อลูก ไม่สิเลือกมากเด้อลูก
เอา
เออ
โอ้ย <laughs>
มันถามมันไม่เยอะนะ
นี่ยังไงน้องม่อน
อัน30 กีบ30 กีบของงัว
อืม
มาเอานะ
โอ้ยกระเด็น2 โล
เราไปข้าล่าง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมูเห็ดกับเห็ดน้ำหมูนี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาพากันกินเขาก็กินคือกัน
โอ้ย อืม
เมื่อคืนหนูต้องที่เพื่อน
เนาะ โยนสอนนะ
แต่ไม่ตอบ
เจ้าน่ะเห็ดน่ะใดลูกของเจ้าน่ะ แม่ฮักก็เปลี่ยนชุดให้เอาอีกแล้วติ
เล็กน้อยเนาะ
แต่บ่หนึ่ง น้องหนึ่งรุดกล้องเด้อลูก เอาหน้าไม่พี่น้องเบิ่งนำแหน่เด้อ
นั่นนะมั้ย
อืม อืมเออจ้า
เอาเสร็จมากมา
<laughs>
ไม่ได้ค่ะ
เอา
ให้มันลองของมัน
ไม่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ทดลองเลยเด็กน้อยอัน เป็นอะไร ตีพุ่งละตี
<laughs> กินหมดมือมานี่มาล่ะ
มา
อืม
มามันจัดข่าวหัวใจก่อนจัดข่าวท้องโพที่โพนกัน
อู้แซ่บด้วยเนาะ
โอ้โอ้
ไม่เอา
แซ่บว่า
เนื้อแม่พ่ออึ้งเบิร์ด เดี๋ยวก็
เฮ็ดเจ้า เฮ็ดในลูกทำไมแม่เฮ็ดใส่ถ้วยเลย นั่นนั่นนั่น
เอาก็ได้ดอกพากันกินโลด
น้องแบงค์ที่มีไฟในลูกกินไฟรวดเออ กินไฟกองไฟป๊ากองไฟ เสียดายบ่ได้ซื้อเสือห้องไห้มานำน้องเย่เนาะ
นี่เดี๋ยวแม่เอาให้
คือยัง
เสือห้องไห้เนี่ย
คืออะไร
ยายจะตั้งบ้านนอกก็เลยบ่รู้จักเสือห้องไห้
เนื้อเสือไหมเนื้อเสือเนื้อที่มันอ่ะ
บ่เผ็ดไปซื้ออัน เครื่องในมาจำจุไป
อยู่ใส่
อยู่ใส่
ไปตลาดไป
นี่บ่ ไปก็ไปเนี่ยเย่แล้วกินนี่ก่อน
อยู่ใส่
อยู่ตลาดนี่แหละ
มันจะทุ่มแล้วเอาวัด
ก็มาง่วนเขาปิดแล้วใจจะว่าจะพาเขาไปอันโรงขาเนื้ออยู่ใส่
แล้วมื้อยังมื้อเช้าไปบ่
ไปก็ไปมันไม่ยากเลย
ไปก็จะต้องนอนอยู่นี่
ไปเอี่ยก็ต้องนอนอยู่นี้
ถ้าสินอนอยู่พุ่นละปุกอยู่พุ่นน่ะแล้วซาด คอยกะขี้ข้าน
ว่าพอน้องม่วนนี่ก็ได้ร่มแล้วคือ
คือเรียบร้อย
4 โมงเช้ามื้ออื่นพุ่นละ
เออ
เจ้าเอื้อนก็ทำตีกองเพี้ยนแล้วพวกจัก
เอาเราแล้วซอยช่วงตี 3นี่
เขาเอื้อนก้อยเด็กบ้านเฮา
อืม ลงอ่ะ
เดี๋ยวตุ่นมาตัวไอ้บ้านจะต้องหัดเด้อบักแบงมันขั้นได้เป็นช่วงหนึ่ง เดี๋ยวตุ่นเดี๋ยวเอาซ่อนตัดใส่กรอบ <laughs> จับกินรถลูก
แม่สิเทให้
หนึ่งในกินมันคือว่ามันเป็นบ้าวหรอเนาะมันกินเก่งมันเย็ดกินหมด
เอาพอทีละน้อย กินหลายบ่ได้ เอากินกินลูก คอยก็นั่งต้นพิธี
คลิปนี้กับปีใหม่เด้อพี่น้องจะได้ขอตัวขออภัยอาจจะบ่เป็นตัวอย่างแก่เยาวชน แต่ก็ขอโทษน้องใหญ่เนาะ
อืม
นั่นเป็นปีใหม่โดนๆเฮาก็กินเที่ยนึง
ของคนทั่วโลกพี่น้อง
แม่น แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่ามันบ่เป็นตัวอย่างแก่เยาวชนแต่ขอโทษขออภัยกันผู้ปกครองแนะนำลูกหลานเอาเนาะ ว่ามันเป็นปีใหม่สังสรรค์กัน
เพื่อจะระเบิด
อืม
มันมาย่างเนาะแม่นความเจ้า
จังว่าพอเลี้ยวบังเราเจ้าขึ้นบังหีบปิดมันย่างไปบุ้มบุ้มต้อยวันนี้กินนะ
เอาแม่แม่
ไม่ไปซื้อกันแมว
อยู่ไซล่านี่
โอ้ย โอ้ยอีมันเป็นเป้ากินมาเจ้า
เขาอ้วนเป็นแบบเหนือย่าง
ทงเล็กคุ้มตาข่อย
มันเบิดแล้วมื้อนี้มื้อเป็นวันที่31เรา
เบิดแล้ว
มื้ออื่นก็บ่มีแล้วมื้ออื่น
เนาะย่าง
มือนี้เด้มือเขาดาวนี่มือเดียวเด้เขาดาว บอกว่ามื้อนี้ที่31บ่แม่นบ่
เอาเวลาเขามาอีกมาลูกนึงเด่นนั่งตอนนึง
แล้ว
ยิ้มนะ
ก็พออิ่มอยู่นัก2 กิโลเด็กน้อยสองคนนี่ เออ มาน่ากินลูกชิ้นลูกนึง ข่อยก็กินแต่อันนั้น ถ้าเด็กน้อยกินซื่อๆดอก
ถ้ากินน้ำหลังเขากินไม่กินหลาย
กินรส เอ้ยมันเบียร์ได้ลูกว่าแม่น้ำเด้อพอไว้กินโอเคเอา วันนี้ก็จะไปทำนี่เนาะคลิปนี้เนาะ
จ้า
ไว้พรไม่คลิปหน้าพี่น้องมามามาสวัสดีลุงป้าทุกคนก่อนเร็ว
เร็วๆสวัสดีปีใหม่
มามามา
พี่มาทางพี่เลย
มันพอเห็นมันหลุดกล้องเนี่ยมา
มาทางพี่เลย
มาเพ่มาทางน้ำมนต์เพ่
มาตั้งที่ มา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 
สวัสดีค่ะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ไปทำนี่มันอะไรบ่สุภาพขอโทษขออภัยปีใหม่พี่น้อง
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้โหเดือดเดือด